อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ
อาจารย์คะมีคนพูดบอกว่าถ้าเรานอนอยู่ที่หัวเตียงที่มีคานนะคะ
ครับ
จะมีผีมาอำ
ครับ
จริงไหมคะอาจารย์
เอ่อจริงก็มีไม่จริงก็มี
ค่ะ
เพราะเรื่องมีผีมาอามเนี่ย
ค่ะ
ข้อแรก เกิดกับส่วนตัวมากกว่าเกิดจากคาน
อ๋อเป็นยังไงอะคะ
ครับ เพราะตัวตัวคานเนี่ย ความหมายของตัวคานที่เราอยู่ใต้คาน
ค่ะ
คือเป็นตัวแบกน้ำหนัก
ค่ะ
คือกระแสกระแสมันจะ มันจะเมื่อกระแส มันจะทับลงมา
อืม
เป็นกระแส
ค่ะ
ครับ เพราะงั้นเวลาจะทับลงมาเนี่ย มันก็เหมือนกับการแบกน้ำหนักอ่ะ
ค่ะ
แล้วแล้วตัวคือเกิดขึ้นโดยตรงก็คือตัวเหนื่อย
อืม
ตัวเหนื่อยเพราะงั้น การเหนื่อยมันเกิดขึ้นหลายๆอย่าง
ค่ะ
เหมือนอย่าง ฝันเยอะๆมันก็เหนื่อย
ค่ะ
หรือผีมาอามก็เหนื่อย
ค่ะ
หรือ หรือบางที ฝันไปทำงานหนักๆไปทำอะไรที่ ที่ต้องใช้กำลังเยอะๆ
ค่ะ
มันก็เหนื่อย
ค่ะ
เพราะงั้น ความหมายก็คือ นอนใต้คานคือตัวเหนื่อย
อืม
เมื่อก็ถูกกดทับก็ติดตัวเหนื่อย
ค่ะ ค่ะ
ครับเพราะงั้นพอเหนื่อยมากๆพับ มัน ทับอยู่ในส่วนไหน
ค่ะ
ส่วนนั้นก็ มีอาการผิดปกติแล้วก็กลายเป็นป่วยในส่วนนั้น
อืม อ๋อ
ครับอันอันนี้คือโดยตรง
ค่ะ
แต่โดยตรงมันก็มีเรื่องเกิดขึ้นหลายๆอย่าง
ค่ะ
เรื่องผีอำก็เป็นเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
เรื่อง ฝันว่าทำงานก็เป็นเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
บางที เรื่อง ไป คือส่วนใหญ่มาจากความฝันก่อน
ค่ะ
ฝันว่าไปไต่เขาฝันว่าไป ไปวิ่งข้ามอะไร
วิ่งค่ะ ค่ะ
หรือ ฝันว่าไปทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
ครับคือคือไม่ว่าจะฝันหรือจะอะไร
ค่ะ
ก็ไปทางเหนื่อยแล้วก็พอตื่นขึ้นมาก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยมาก
ค่ะ
มันเหนื่อย
ค่ะ
แต่บางทีมันก็ไม่รู้สึกว่าเหนื่อยแหละ
ค่ะ
แต่มันก็จะรู้สึกว่าในส่วนนั้นเนี่ย
ค่ะ
ส่วนที่ถูกทับในส่วนนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันจะรู้สึกผิดปกติ
ค่ะ
แล้วพอนานๆพับมันก็จะมีอาการเจ็บปวดขึ้นมา
อ๋อถ้าคานไปทับอยู่ส่วนไหนของร่างกายทำให้ส่วนนั้นเนี่ย
ส่วนนั้นก็มีตัว
มีตัวเจ็บป่วยในบริเวณนั้น
เกิดตัวเจ็บปวดขึ้นมา
แล้วเราต้องมีทางแก้ยังไงบ้างไหมคะอาจารย์
ครับ โดยทั่วไปก็มักจะ
ค่ะ
ใช้ตัวขลุ่ย
ค่ะ
ไปทำไปติดเฉียงไว้ทั้งสองข้าง
กับตัวคานนะคะ
สี่สิบห้าองศาเฉียง
ค่ะค่ะ
สี่สิบห้าองศาทั้งสองข้าง
ค่ะ
ทำไมต้องต้องใช้ขุยอ่ะ
ค่ะ
เพราะขุยมันมีรูกลาง
อืม
คือกระแสวิ่งไป แล้วก็เข้ารู
ชอบคุย
แล้วก็ ทะลุลงข้างล่างคือให้กระแสมันหมุนเวียนได้
อ๋อ เกิดการหมุนเวียน
อ่า อ่าถ้าไม่งั้นกระแสมันไม่หมุนเวียน
ค่ะ อื
มันวิ่งไปก็ชนผนัง
ม ค่ะ
มันก็ไม่วิ่งลงไป
ค่ะ
เพราะงั้นมันก็เป็นตัวน้ำหนักอยู่ข้างบน
ค่ะ ก็คืออาจารย์ให้เอาขลุ่ยไปติดใช่ไหมคะ
ครับคือโดยทั่วไป
โดยทั่วไปและของทางเราเองอะคะ
ครับ เราก็เอาขลุ่ยเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
ไว้เอ่อทางมุมขวาซ้ายของคานนะคะ
ครับถูกต้อง
ค่ะ การติดขลุ่ยนี่ต้องใช้ฤกษ์ไหมคะ
ครับคือทำทุกอย่าง ถ้าใช้ฤกษ์ทำย่อมดีกว่าไม่ใช้ฤกษ์ทำครับเพราะงั้น
อื ม
ยกเว้นว่า เราต้องการรีบทำ
ค่ะ
แล้วไม่มี ฤกษ์ให้เราทำบางทีเราก็ต้องใช้ฤกษ์แบบจำยอม
ค่ะ ค่ะ
คือคำว่าฤกษ์จำยอมมันก็ยังเป็นฤกษ์นะ
อ่า
เพราะงั้นอะไรก็แล้วแต่มีฤกษ์ไว้ดีกว่าไม่มีฤกษ์นะ
ค่ะ ดังนั้นเราควรใช้ฤกษ์ดีกว่านะคะ
ครับ
ใช้ฤกษ์มีเยอะแยะเลยฤกษ์อะไรก็ได้
ครับ ควรจะใช้ฤกษ์ดีกว่า
นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ